สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาชม ทุเรียนดินทรายนะครับที่ ขาดการรดน้ำที่ แล้วใบร่วงครับเกือบตายนะครับเพิ่งรดน้ำได้2 ครั้งเนาะคลิปนี้ผม นำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มาใส่ แล้ว มาติดตามผมกันติดตามผลกันนะครับว่า พอใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแล้วนะครับ อีก1 เดือนจะเป็นอย่างไรเนาะวันนี้ ผมเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่ครั้งที่2นะครับ ครั้งแรกใส่ไปตั้งแต่รดน้ำรอบแรกๆนะครับเนาะ วันนี้ผมจะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่ตัวนี้นะครับ เป็นดินทรายนะครับมี ดินทรายผมมีค่าความเป็นกรดนะครับ ทุเรียนอาจเจริญเติบโตช้าจะไม่เหมาะสมเนาะ เพื่อนดูยอดไว้นะครับ แล้วมาดูกันว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามารถช่วยต้นทุเรียนต้นนี้ได้หรือเปล่านะครับผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ผมทำแบบค่อนข้างจะ บ้านๆนะครับ ทำแบบชาวบ้านชาวบ้านก็ว่าได้เนาะ ดูยอดไว้นะครับ นี่ครับ แต่วันนี้ผมจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดนี้นะครับ ประมาณ ลิตรกว่าๆหรือลิตรครึ่งนะครับ ขวดน้ำตัวนี้น่าจะประมาณลิตรครึ่งนะครับ ใส่แล้วผมจะรดน้ำทำนะครับ จะให้ดีก็รดน้ำก่อนนะครับ แต่ตอนนี้รดน้ำข้างล่างอยู่แล้ว ผมใส่เลยนะครับ ใส่ไปเลยครับหมดขวด ตอนนั้นเป็นปุ๋ยหมักนะครับที่ กบหน้าอยู่เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ก็จะมีขวดนึงจะไปใส่ต้นนู้นเนาะ นะครับ ก็ขวดน่าจะประมาณ 1.5 นะครับเนี่ยครับ 1,500 1.5 นะครับใส่ไปเลยหมดขวด เรามาดูว่าจะฟื้น หรือเปล่าแล้วก็จะออกยอดให้ผมอีกหรือเปล่านะครับ ใส่ได้ไม่มีจำกัดนะสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมว่านะสำหรับผมนะใส่ทางดินเนี่ย อาทิตย์ละครั้งก็ยังได้เลยนะครับ เนื่องจากผมขยายเชื้อไม่ทันด้วยเลยด้วยนะครับไข่ก็แพงนะครับไข่แพง แล้วก็ไม่ได้อยู่ดูแลสม่ำแบบสม่ำเสมอนะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้แหละนะครับมีโอกาสก็เอามาใส่ ประจำเลยครับ ปรับค่า pH ของดินกระตุ้นรากนะครับดึงไนโตรเจนเข้ารากพืชนะครับ การทำงานของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะนะครับ แล้วมันไม่มีค่าความเป็นกรดนะครับเพราะว่าไม่ใช่น้ำหมักนะครับน้ำหมักก็จะมีค่าความเป็นกรด ตัวนี้ ค่าความเป็นกรดน้อยกว่านะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ราดแบบนี้เลยนะครับ ใส่เยอะๆก็ได้ครับผมว่านะ ผมก็จะใส่ประมาณ1 ลิตรนี่แหละครับต่อต้นต่อครั้ง ค่อยๆทำไปนะครับ แล้ว ค่อยมาดูกันนะครับว่าทุเรียนต้นนี้จะออกยอดให้ผมอีกหรือเปล่านะครับ ทุเรียนอายุปีกว่านะครับ ดินทรายนะครับตรงนี้ดินทราย ข้างล่างตรงนี้ นะครับดินทรายลักษณะแบบนี้นะครับ ข้างล่างยังไม่แห้งแล้วครับแต่ตรงปุ๋ยหมักมัน ชื้นมันแห้งข้างหน้าแห้งแล้วผมไม่ได้เอาฟางมากบ ปีนี้ไม่ได้กบฟางเลยครับ ผมจะกบแกบหาแกบหาแกบดิบแกบเก่า มากบเอานะครับ อีกวิธีหนึ่งผมกำลังจะเอาต้นกล้วย ที่ปลูกไว้นะครับหอมทองพวกนี้นะครับ ไปปั่นนะครับแล้วมาปลูกนะครับตอนนี้ก็ทดลองกับต้นมะกรูดอยู่นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้มะกรูดก็ออกยอดอยู่นะพอกบไปให้แล้วนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าผม จะเอา ต้นกล้วยที่ผมสับมากบ แล้วจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ แล้วก็ติดตามผลกันต่อนะครับ ศึกษาต่อครับเพื่อนๆอันนี้ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่เพื่อ ให้เขาปรับค่า pH ของดินแล้วก็ ดึงอาหารให้กับรากพืชนะครับ เขาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำงานกับรากพืช ค่อนข้างดีครับ ใส่นาข้าวก็ได้ผลดีนะครับรากเยอะนะครับที่ผม ใส่ของผมมาหลายปีแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามต่อนะครับเพื่อนน่าจะใช้เวลาอยู่นะครับก็เป็นเดือนนะครับสำหรับต้นนี้กว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าผมใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปแล้วนะครับ ว่า จะ ได้ผลหรือเปล่านะครับจะช่วยให้ทุเรียนต้นนี้ได้ออกยอด ออกรากเพิ่มหรือเปล่านะครับหรือจะอยู่แบบนี้นะครับ ค่อยมาติดตามต่อนะครับเพื่อน สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับเพื่อน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่ให้แล้วนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ